สวัสดีนะครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ก็ Facebook นะครับ ก็จะเอาใส่น้องนกนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ แต่ว่ามีงานนะครับผม มีเพื่อนๆหลายคนเนาะที่รอดูอยู่นะครับ ก็อยากจะบอกว่าใจเย็นๆหน่อยนะครับ เพราะวันนี้อาจจะไม่ได้วางนะครับ เพราะว่าพ่อตาติดย่ำนานะครับ เนาะผมก็ถอดออกมาจากน้องแตนนั่นแหละครับ ก็ รถน้องแตนผมก็จะหาสูบเดียวแหละไปใส่ เพราะว่า รถสามสูบแบบนี้มัน ยังไงนะเสียงมันไม่ค่อยเพราะเนาะแล้วก็ทางกฎหมายนั้นเขาค่อนข้างที่จะเคร่งครัดนะครับสำหรับเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้เนาะเพราะว่ามันแรงนะครับผมถึงเครื่องมันจะเล็กเนี่ย แต่ว่ามันแรงกว่า 16 แรงเยอะเลยนะ เนาะ แล้วก็ จะลองวิ่งบนถนนให้ดูนะครับ กับน้องนกนี่แหละ แล้วก็ทดลองกับยาง ล้อปืนใหญ่คู่นะครับผมว่ามันจะ เร็วขนาดไหนนะเพราะว่ารอบเจ้าเครื่องตัวนี้มันก็เร็วอยู่แล้วนะครับ มันเร็วกว่าสูบเดียวเยอะเลยนะ รอบน่าจะมีประมาณ 3,500 รอบนะครับ ตัวนี้ ผมว่าได้เลยนะ ก็ย่ำแปลงนี้นะครับ นู่นรถจอดอยู่กลางทุ่งนานะครับผม อันนี้ก็ล้อปืนใหญ่คู่นะครับ แต่ตัวนี้กระทะหนีบเนาะ กระทะหนีบก็ดีนะ ผมว่ามันก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ผมว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันโอเคแหละ เพราะว่าเวลายางมันรั่วอะไรมาแล้วก็ ปะง่ายๆนะครับ เราซื้อยางอะไรมาใส่ก็ได้เลยเนาะขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ อันนี้ก็โอเคเลยนะ อยู่พิจิตรก็เป็นเย็นๆนะครับ ไม่หนาวเท่าบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์จะหนาวกว่านะ ตอนเช้าๆนี่ ต้องหาเสื้อแขนยาวใส่นะครับ แต่ว่าที่นี่ แต่งตัวสบายๆนะครับกำลังเย็นนะครับ น่าจะประมาณ 20 องศาได้นะครับ นี่นะครับน้องนก น็อตหลวมนี่พ่อ
ขาดไปตัวนึงหวาน
ขาดไปตัวหนึ่ง
ขึ้นตรงขนาดตรงกระแทก
โอ้แรงนะครับ แรงจนน็อตขาดเลยนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวน่าจะประมาณวันสองวันนะครับ เราจะลองเทิร์นให้ดูนะครับ กับเจ้าเครื่องคูโบต้าสามสูบ ว่าพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ว่างพรุ่งนี้ผมว่าจะไปดูเขาแข่งรถอีกนะครับ ที่พิษณุโลกนะครับ ก็ว่าจะเอาอีกสักคันนะครับสำหรับเจ้า น้องนกหรือว่าโครงตานกนี่นะครับ เพราะว่าไม่พอกันใช้นะครับคันนี้ก็ ให้พ่อตาผมเอามารับจ้างนะครับ มีงานเกือบทุกวันเลยนะครับช่วงนี้ เมื่อวานก่อน นู่นก็มีเมื่อวานนี้ก็มีวันนี้อีกนะครับ น่าจะมีเยอะแหละแล้วก็ของตัวเองอีกนะครับ กับขุบตานกนะครับ ขุบตานกก็ยังใช้ดีจนถึงทุกวันนี้นะครับลูกปืนยังไม่แตกนะ ก็มีแค่ฝาตัวนี้ระเบิด วันนั้นนะครับนี่ฝาตัวนี้นะอาจจะระบีแน่นไปนะมันระเบิดออกแต่ก็ยังไม่ได้ พังหรือว่าลูกปืนแตกแต่อย่างใดนะครับผม อยากจะไปจัดอีกสักชุด ต่อชุดหนึ่งนี่มันก็หลายบาทเหมือนกันนะครับเจ้า รถไถนี่หรือว่าควายเหล็กของเรานี่แหละเป็นแสนเหมือนกันนะทั้งเครื่องโครงแล้วก็ขุบนะครับผม ถ้าแกะกล่องนะ เช็ครถ เติมน้ำนะครับเติมน้ำน้ำมันแล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันไม่น่าน้ำไม่น่าแห้งนะ
น้ำ
น้ำไม่แห้งนะครับเครื่องยังดีนะครับ แต่ว่าถ้าผมวางเครื่อง3สูบแล้วหม้อน้ำมันจะอยู่ฝั่งนี้นะข้างๆเนาะมันจะไม่สวยนะครับถ้าเกิดว่าหม้อน้ำได้อยู่ข้างหน้านี่มันจะสวยเหมือนของพี่สมรสนะครับ ที่อยู่แถวชะอำนะ ตัวนั้นรู้สึกว่าเครื่องยันมานะครับ โอ้ อากาศเย็นๆแบบนี้ก็ทีเดียวติดนะครับ ถือว่ายังไม่หลวมนะเครื่องนี้นะครับ หลายปีแล้วแหละนี่ใส่ท่อมาแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามมาว่ามันจะมีผลกับเครื่องยนต์อะไรไหมก็ นี่แหละ มีอย่างเดียวนะครับโดนเมียด่าเสียงดังนะครับ แต่ว่ากำลังของเครื่องยนต์อะไรเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่าใช้มา6 ปีแล้วนะครับ ไปละเกียร์2เลย เดี๋ยวต้องเอาจริงๆแล้วครับ อีกสักชุดหนึ่งนะครับสำหรับโครงตานก เดี๋ยวให้ผมหว่านข้าวอะไรเสร็จก่อนนะครับให้ เงินมันเหลือก่อนเนาะตามนั้นแหละเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเงินนะครับ เอามา จะได้รับจ้างเนาะช่วยพ่อตานะครับ ก็คันนี้ก็ซื้อมาตอนนั้น 38,000 นะครับผมซื้อมาในราคาเต็มเลยนะ เพราะว่าผมได้ ล้อใหญ่นะครับเป็นล้อ 30.5 แล้วก็เล็บ5 นิ้วนะครับ ก็เลยได้ราคาสูงนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้ มีเท่าไหร่เนาะ 38,000ก็มีนะครับเอ้ยไม่ใช่สิ 34,000นะครับ 35,000นะครับทุกวันนี้ ยังไงล่ะขายดีนะครับแล้วคราวนี้เขาเหมือนกับว่าเป็นการ แข่งกันขายประมาณนั้นนะครับคนไหนกำไรน้อย ก็อาศัยว่าขายได้เยอะแบบนี้นะครับเขาก็เลย ต้องมีการแข่งขันราคากันมานะครับ แต่ว่าก็ยังขายดีนะทุกวันนี้ทางโรงงานก็ ยังผลิตแทบจะไม่ทันนะครับ แต่ผมจะไปจัดอีก คันนี้ก็ อันนี้แล้วนะรู้สึกว่าจะได้ทุนคืนแล้วนะครับ น่าจะได้ หลายร้อยไร่แล้วนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ถ่ายลงเนาะ เฉพาะโครงนะได้อยู่แต่ว่าค่าเครื่องยังไม่ได้คืนนะครับ ค่าโครง 38,000 ไร่หนึ่งก็200เนาะ100 ไร่ก็ 20,000นะครับมันได้มากกว่า100 ไร่นะครับเพราะว่าเจ้าหนึ่งเนี่ยอย่างแปลงนี้ก็ ประมาณ30 กว่าไร่นะครับ3 แถว เรามากันแค่2 คันนะครับนี่อีกคันหนึ่ง นี่นะครับ ก็เหลือๆอยู่แล้วนะครับวันละ1,000 กว่าบาทได้แน่นอนนะครับ ก็รับจ้างมาเนี่ย ตั้งแต่ซื้อโคมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า30 งานนะครับก็ประมาณนั้นแหละก็ผมก็ว่าได้คืนแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็มีรถไว้ใช้ด้วยเนาะไว้รับจ้างด้วยนะครับ ไม่ค่อยซิ่งนะไปเรื่อยๆนะครับ แต่ซิ่งไปน้ำมันหมดเยอะนะครับ ถ้าแบบเร่งเหมือนทีมงานของพี่ลิงเนี่ย เร่งปาดปาดปาดตลอดเนี่ย น่าจะหมดเยอะนะครับต้องมากันหลายคันนะแบบนั้น ถ้ามาคันเดียวนี่เรียบร้อยนะครับจบเกมเลย ไม่ทันนะครับน้ำมันไหลทิ้งเลยนะครับประมาณนั้นแหละ วันหนึ่งนี่ต้องมี20 ลิตรนะครับ ปกติแล้วทั่วๆไปก็ประมาณ15 ลิตรเนาะ13 ลิตร15 ลิตรนะครับ แต่ว่าถ้าอัดเต็มสูบจริงๆก็20 ลิตรนะครับ แบบทั้งวันเลยนะยันมืดเลยนะครับ ทุ่มหนึ่งนู่นแหละเลิกงานนะครับ แล้วก็สาลี่ด้วยเนาะสาลี่ก็ว่า จะซื้อเป็นสำเร็จเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาทำนะครับ เห็นว่าเท่าไหร่เนาะ20,000 กว่าหรือไงเนี่ยที่ มีน้องๆ แชทเฟซบุ๊กมานะครับว่าไปซื้อมาเนาะ30,000 กว่า อยู่แถวพิจิตรนี่แหละผมก็จำชื่อน้องเขาไม่ได้ที่ขับรถเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็จะเอาแค่20,000กว่าก็พอแล้ว พอได้ ลากน้องนกนะครับจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนล้อไม่ใช่อะไรหรอก เปลี่ยนล้อนี่มันเหนื่อยนะตอนเช้าไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนเราเลิกงานนี่แหละมันทั้งแฉะทั้งแหยะทั้งอะไรไปหมดนี่แหละมันก็เลย ลำบากนะครับตอนเปลี่ยนล้อเนี่ย <laughs> ไหนจะเหนื่อยอีกเนาะประมาณนั้นแหละ แต่ตอนเช้ามาไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันไม่เลอะ แล้วก็มันยังไม่เหนื่อยด้วย เพราะว่าจะลองเอาไปบุรีรัมย์ดูด้วยนะครับ คือไหมเนี่ย <laughs> เขาจะว่าเอาอะไรมาให้ดูอีกแล้วเพราะว่าแถวนั้นก็ไม่เคยมีนะครับ เขาจะมีแต่พวกบิ๊กจิ๋วพวกอะไรเมื่อก่อนนี้เนาะแต่รถย่ำนาแบบนี้แถวนั้นเขาจะไม่มีนะครับ ผมก็จะเริ่มทำนาปังด้วยนะแถวนั้น เพราะว่าปีนี้เขาเปิดน้ำมาให้นะครับ บางทีอาจจะได้มีเงินจุนเจือเลี้ยงครอบครัวไปบ้างเนาะ ก็รู้อยู่ว่าราคาไม่ดีครับ อยู่แถวนี้ก็ประมาณ7 บาท 7.50 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่นะน่าจะประมาณนี่แหละไม่เกิน8 บาทนะครับ โอ้ ได้เห็นราคาแล้วก็ ไม่ชื่นใจเลยนะผม แต่ได้สัก9 บาท 10 บาทนี้ชาวนาในยิ้มแก้มปีเลยนะครับ แต่ว่ามันก็พอได้นะไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยนะ ต้องข้าวงามจริงนะถึงจะได้นะแบบไร่ละเกียนนี่ไร่ละตันนะถึงจะได้ ถ้าเกิดว่าได้ไร่ละ500 โลนี่เข้าเนื้อนะครับอาจจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ โอ้พูดไปแล้วก็อยากจะร้องไห้นะครับเมื่อกี้ผมโดนไปแล้ว <laughs> เกี่ยวข้าว9 ไร่ได้500 โลนะครับ จ่ายค่ารถเกี่ยวไป 6,000 ขายข้าวได้ 4,000 นะครับ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้พูดแล้ว ก็ต้องแก้ตัวใหม่นะครับเพราะว่าเราทำ ยังไงล่ะมันไม่ได้ข้าวเองนะครับ เดี๋ยวเราเอาแก้ตัวใหม่นาปังนี่แหละ โอเคครับเพื่อนๆ พอหอมปากหอมคอแล้วอีกประมาณ 2-3 วันนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะ กับเครื่องยนต์3 สูบนะครับวางน้องนก วิ่งหลังถนนแล้วก็จะลองใส่ล้อปืนใหญ่คู่ให้ดูนะครับ แล้วก็จะลองทดสอบทำความเร็วด้วยว่าจะได้เท่าไหร่นะ โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ